สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มา มาตอบคำถามเรื่องอ่า ธรรมะเรื่องนี้แล้วกันนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราได้ฌานหนึ่งแล้วฌานสองฌานสามแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ อืม ในขณะที่เรา เรานั่งเจริญอานาปานสติเนี่ยตามคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นะครับ ถ้าเป็นสมาธิแบบตั้งไข่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิบังเอิญว่า ผู้นั้นเนี่ยตายลงในขณะนั้นเนี่ยดวงจิตดวงวิญญาณก็ จะไปเกิดที่ สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานะครับ และตอนนี้เนี่ยพอเรานั่งไปสักพักหนึ่งนั่งไปสักพักหนึ่งจิตเริ่มเป็นเอกคตาอารามาโนสมาธิแล้ว ใช่ไหม ก็จะเข้าไปสู่ อุปจารสมาธิเข้าไปสู่อัปปนาสมาธินั่นเอง เป็นสมาธิที่หนักแน่นนะครับพอนั่งไปสักพักหนึ่งก็จะเกิดมีอาการ ขนลุกขนพองสยองเกล้าน้ำตาไหลซาบซ่าเกิดขึ้นเย็นไปทั้งกายเกิดขึ้นอะไรเขาเรียกว่าอารมณ์ปิติอารมณ์สุขนะครับ อ่าอารมณ์ปิติอารมณ์สุขเกิดขึ้นแล้วก็จะก็จะเกิดวิตกวิจารวิตกวิจารคือ ใคร่ครวญพิจารณาถึงคำบริกรรมโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็ เป็นอารมณ์หนึ่งเดียวไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกแซงนะครับเนี่ย ถ้าผู้ใดที่กำลังเข้าสู่สภาวะสมาธิแบบนี้เนี่ยเรียกว่าผู้นั้นกำลังเข้าสู่ปฐมฌานคือฌานหนึ่งอยู่นะครับ อ่าแล้วต่อไปพอนั่งไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยคำบริกรรมมันเริ่มหายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดี มันหายไป ก็เข้าสู่ฌานสองอืมประมาณนี้พอนั่งไปสักพักหนึ่งแล้วอารมณ์ปิติขนลุกขนพองสยองก้าวหายไปเหลือแต่อารมณ์สุขก็เข้าสู่ เข้าสู่ตติยฌานนะครับ อ่าแต่ฌานที่สี่จะเป็นอาการยังไงฌานที่สี่จะเป็นอาการเหมือนกับว่า อาการเหมือนกับว่าลมหายใจมันหยุดไปเหมือนคล้ายๆเราจะตาย แต่ว่าจิตมันก็จะนิ่งนิ่งสงบอยู่งั้นเป็นอารมณ์อุเบกขาเนี่ยเรียกว่าฌานสี่ แต่ ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีการการเข้าฌานเนี่ยมันทำให้เราเกิดอารมณ์อารมณ์สุขก็จริงนะครับ ทำให้เราเกิดอารมณ์สุขก็จริงแต่เวลาที่ แต่เวลาที่เราอยู่ในสมาธิเนี่ยมันจะควบคุมอารมณ์กิเลสรักโลภโกรธหลงราคะก็ดีตัณหาก็ดี ไม่ให้เกิดขึ้นควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิควบคุมไว้ชั่วคราวนะครับหลังจากที่เราออกจาก สมาธิมาก็ กลับมาทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงไม่แนะนำให้เราหลงเพลิดเพลินในการเข้าฌานมันจะทำให้เราติดสุขนะครับ กลายเป็นมิจฉาสมาธิไปได้พาให้เราติดสุข มิจฉาสมาธิคืออะไรก็หมายถึงว่าเราหลงในสมาธิหมายถึงว่าเราติดสุขนั่นเอง ส่วนอานาปานสติคำสอนของพุทธเจ้าเป็นอย่างไร อานาปานสติเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าฌานลึกเลยนะครับก็คือการเข้าไปเจริญ ถึง วิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละแต่วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถ้าสมาธิมันลึกเกินไปเนี่ยมันมันพิจารณาไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่า มันละเอียดไปไงครับมันพิจารณาไม่ได้ดังนั้น ต้องเป็นสมาธิแบบปฐมฌานนั่นเอง อ่าพิจารณารู้ลมหายใจเข้าออกลมสั้นรู้ลมยาวรู้นะครับ สมาธิที่พระพุทธเจ้านั่งเราก็มานั่งกันเถอะโดยที่ว่าเราไม่ต้องภาวนาคำบริกรรมเลยนะครับ อ่าดูลมหายใจเข้าออกลมสั้นรู้ลมยาวรู้ อ่าเรานั่งไปแล้วเรารู้สึกเย็นๆสบายเกิดขึ้นอ่าให้มีสติรู้ทันว่าเป็นอารมณ์สุขแล้วก็ดูไปว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปอย่างไร พอนั่งไปสักพักหนึ่งแล้วเปิดปวดตามเนื้อปวดตามตัวเกิดขึ้น ก็ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าเอที่เราสั่งการให้มันดับไม่ได้ก็เพราะว่า มันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนให้เราพิจารณาตามความเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อเราพิจารณาดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็น ความเป็นจริง ว่ามันไม่สามารถตั้งอยู่สภาพเดิมได้เลยแล้ว ความเจ็บปวดความทุกข์มันก็จะค่อยๆค่อยๆดับไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึง มันก็จะเป็นไปประมาณนี้ตามที่ โค้ชแบงค์บอกนะครับว่าสมาธิเนี่ยกับกรรมฐานเนี่ยมันแตกต่างสมาธิคือจิตตั้งมั่นคือนั่งนิ่งๆไม่ต้องพิจารณาแต่กรรมฐานมันต้องพิจารณาถึงไตรลักษณ์สามอนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังคือทนสภาพเดิมไม่ได้พิจารณาไปเห็นความจริงว่าที่มันทุกข์เพราะอะไรเป็นเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าไปเข้าใจยึดมั่นถือมั่นว่ามันมีอัตตานะ ไปบีบบังคับด้วยตัณหานี่จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ประมาณนี้ จิตส่งออกนอกก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าจิตไม่ส่งออกนอกมันก็ไม่ทุกข์ประมาณนี้อย่างนั้นจึงจึงไม่ไม่ส่งจิตออกนอกนั่นเองประมาณนี้นะครับ